เด็กๆพบกับครูเก๋อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูเก๋มานำเสนอกิจกรรมในหมวดประสาทรับรู้ค่ะ วันนี้ครูเก๋นะคะจะมาทำการทดลองเกี่ยวกับน้ำแข็งค่ะ การดูดตัวของน้ำแข็งนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆอุปกรณ์ของเรานะคะ วันนี้ก็จะมี น้ำแข็งค่ะ แล้วก็มีอะไรคะเด็กๆ เกลือนะคะ เกลือป่นนะคะ แล้วก็อะไรคะ วัตถุของเราที่จะใช้ในการจับตัว อ่าเชือกของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วก็มีที่คีบค่ะ อ่าเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ การทดลองกันเลยค่ะเด็กๆ เราก็ใส่อันนี้ลงไปค่ะเด็กๆ อ่า ใส่น้ำ เราก็ใส่น้ำแข็งลงไปในถ้วยค่ะเด็กๆ จุ๊บ อ่า นี่ค่ะ เพื่อให้เด็กๆได้สังเกตได้ชัดเจนขึ้นนะคะครูเก๋ขอใช้เป็นจานนะคะลูก เราจะหย่อนเชือกลงไปค่ะเด็กๆ ไม่มีอะไรติดขึ้นมาเลยค่ะ น้ำแข็งไม่ติดขึ้นมาเลย แต่เราจะลอง วิธีนี้กันดูนะคะเด็กๆ เราจะใช้เชือกนะคะแนบไว้กับน้ำแข็ง เราจะลองโรยเกลือลงไปค่ะลูก โรยเกลือลงไปบนเชือกเลยค่ะ เราจะพอได้แล้วค่ะลูก อ่าเราจะทำการยกค่ะ โอ้ว้าวเด็กๆเห็นไหมคะ พอเราโรยเกลือลงไปเด็กๆสังเกตว่ามีอะไรขึ้นมาคะ ติดขึ้นมากับเชือกของเรา ใช่แล้วค่ะ น้ำแข็งติดมากับเชือกของเรานะคะ แสดงว่าเกลือนะคะ สามารถทำให้น้ำแข็งกับวัตถุนะคะ ดูดติดกันได้นะคะเด็กๆ หรือการจับตัวเป็นก้อนนั่นเองค่ะ ส่งของกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อให้เด็กนะคะ ได้เรียนรู้นะคะถึงการดูดตัวของน้ำแข็งกับวัตถุที่เราเตรียมมาก็คือเชือกนั่นเองค่ะเด็กๆ อ่าเรารู้กันแล้วใช่ไหมคะว่า ถ้าเราไม่ใส่เกลือลงไปนะคะ มันก็จะไม่ดูดใช่ไหมคะลูก หรือจับตัวเป็นก้อนใช่ไหมคะ ถ้าเรา ใส่เกลือลงไปแล้วมันก็สามารถจับตัววัตถุกับน้ำแข็งอยู่ด้วยกันใช่ไหมคะลูก ค่ะเด็กๆลองไปทำดูนะคะ